แนะนำ5มือถือนะผมในงบ 25,000 บาทนั่นเองนะผมซึ่งจะมีรุ่นอะไรน่าสนใจเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเนาะก็ในวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำมือถือนั่นเองนะผมซึ่งในงบประมาณที่ผมมาแนะนำในวันนี้เนาะอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับซึ่งก็เป็นงบประมาณที่ค่อนข้างสูงเลยนะผมก็เอาจริงๆนะก็มีหลายรุ่นที่ยังดูโอเคอยู่นะครับแต่ว่าบางรุ่นเนี่ยอาจจะแบบเน้นการใช้งานทั่วไปอะไรอย่างนี้นะผมหรือบางรุ่นเนี่ยเน้นเกมไปเลยนะฮะ <laughs> โอเคอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะโอเคผมรุ่นแรกเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Oppo Reno 14 Pro นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.83 นิ้วนะครับส่วนความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K แล้วก็ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะผมแล้วก็ IP rating เนาะหรือว่าทนน้ำทนฝุ่นเนี่ยรุ่นนี้ IP68 และ IP69 ส่วน Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน15 แล้วนะผมครอบด้วย Color OS เวอร์ชัน15 CPU เนี่ยจะเป็น Dimensity 8450 นะผมมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G720 MC7 ส่วน SD card เนี่ยไม่มีนะผมแล้วก็ตัวกล้องอยู่ที่ 50 ล้านนะครับแล้วก็มีเลนส์ซูม telephoto periscope ด้วยนะผมความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านนะครับระยะซูมรุ่นนี้อยู่ที่ 3.5x นะผมสำหรับเลนส์ตัวนี้ส่วน Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านเช่นเดียวกันนะผมคือพูดง่ายว่า 50 ล้านทุกเลนส์เลยนะผมเพราะว่ากล้องหน้าก็ 50 ล้านเหมือนกันนะครับแล้วก็งานวิดีโออยู่ที่ 4K 60 ทั้งหน้าและหลังเลยนะผมแล้วก็ลำโพงเป็นสเตอริโอนะครับรูแจ็คไม่มีเนาะแบตเตอรี่อยู่ที่ 6,200 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 80 วัตต์นั่นเองนะผมส่วนในเรื่องราคาเนาะรุ่นนี้นะครับแรม 12 กิกความจุ 512 กิกเนี่ยอยู่ที่ 22,999 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยแล้วก็รุ่นที่2เนาะรุ่นนี้นะครับจะเป็น vivo X 200 FE นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนาะก็เป็นไซส์มินิเลยก็ว่าได้นะผมอยู่ที่ 6.31 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K แล้วนะผมแล้วก็ refresh rate หน้าจอ 120 Hz นะครับ IP rating เนี่ยสูงสุดเลยนะผม IP69 ส่วน Android เนี่ยเวอร์ชัน15เนาะแล้วก็ครอบด้วย FunTouch OS 15 CPU เนี่ยจะเป็น Dimensity 9300 Plus นั่นเองนะผมแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Immortalis G720 MP12 ส่วน micro SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะผมแล้วก็ในเรื่องกล้องเนาะตัวนี้นะครับ50 ล้านพิกเซลเลนส์หลักนะแล้วก็50 ล้านพิกเซลเลนส์ periscope นะผม telephoto นะครับก็ความละเอียดเท่ากันเลยเนาะ50 ล้านนะครับระยะซูม 3x นั่นเอง Ultra Wide อยู่ที่ 8 ล้านเนาะก็นี่อาจจะเป็นข้อสังเกตนะผมส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะผมแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ 4K 60 frame rate ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับยกเว้นเลนส์ ultra wide เนาะ <laughs> ที่อาจจะไม่ได้ถึง 4K 60 นะผมส่วนตัวลำโพงเป็น speaker แล้วนะครับลำโพงคู่ สเตอริโอสินะครับส่วนรูแจ็คไม่มีเนาะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 6,500 มิลลิแอมป์เลยนะครับรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ 90 วัตต์นั่นเองนะผมซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย X 200 FE เนี่ยคือแบตเตอรี่ให้เยอะกว่าทุกตัวของซีรีส์ X 200อ่ะ งงมากนะครับจังหวะนี้นะครับมันเป็นชนิดแบตใหม่แหละเลยยัดความจุได้เยอะมากนะครับในขนาดเครื่องที่เล็กพอสมควรนะครับผม โอเคมาถึงเรื่องราคาหนมตัวนี้นะครับแรม12 Storage 512 กิกอยู่ที่ 22,999 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดสนใจเนาะก็สามารถคลิกที่ตะกร้าทูบได้เลยนะผมแล้วก็ในรุ่นถัดไปเนาะตัวนี้นะครับจะเป็น iQOO 13 นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยก็แน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครรู้กันดีเนาะก็จะเน้นเกมไปซะส่วนใหญ่เลยนะผม ก็มาดูเรื่องสเปคกันเนาะตัวนี้นะครับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.82 นิ้วนะครับความละเอียดก็1. เอ้ยไม่ 2K แล้วนะผม โหราคาระดับนี้นะครับต้องขนาดนี้แหละนะผมแล้วก็ refresh rate 114 Hz เลยนะผม IP rating เนี่ยอยู่ที่ IP69 เลยนะครับ Android 15เนาะครอบด้วย FunTouch OS 15 แล้วก็ตัว CPU เนาะ สุดเลยนะผม Snapdragon 8 Elite กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 830 ส่วนตัว SD card ไม่สามารถใส่ได้เนาะแล้วก็ตัวกล้องเนี่ย 50 ล้านพิกเซลทั้ง 3 ตัวเลยนะผมเลนส์หลักก็ 50 ล้าน telephoto ก็ 50 ล้านนะครับความเขาเรียกว่าซูมเนาะซูม optical 2x นั่นเองนะผมแล้วก็ ultra wide เนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านเหมือนกันเนาะ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 8K 30 ส่วน 4K เนี่ยได้ถึง 4K 60 frame rate เลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 32 ล้านเนาะงานวิดีโอกล้องหน้าก็ 4K 60 frame rate เช่นเดียวกันนะครับลำโพงก็เป็นสเตอริโอเนาะรูแจ็คไม่มีมาให้นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 6,150 มิลลิแอม รองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ 120 วัตต์นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องราคานะครับตัวนี้เนี่ยแรม8เอ้ยแรม12 กิก storage 256 กิกอยู่ที่ 24,400 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็สามารถคลิกที่ตะกร้าทุบได้เลยแล้วก็ในรุ่นที่ 4 เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Poco F7 Ultra นั่นเองนะผมรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 2K เลยนะผม refresh rate 120 นะครับ IP rating เนี่ยรุ่นนี้ IP68 แล้วก็ OS เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android 15นะผมครอบด้วย Hyper OS เวอร์ชัน2 ส่วนในเรื่อง CPU เนี่ยแน่นอนนะผมเป็น Snapdragon 8 Elite นั่นเองนะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 830 SD card ไม่สามารถใช้ได้เนาะกล้องก็ 50 ล้านนะครับ main หลัก telephoto 50 ล้านนะครับระยะซูม 2.5x ส่วน Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ 32 ล้านเนาะแล้วงานวิดีโอเนี่ยก็ได้ถึง 8K 24 frame rate นะผมแล้วก็ตัวกล้องหน้า 32 ล้านนะผมส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยได้แค่ 1080p 60 นะครับรูแจ็คไม่มีเนาะแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,300 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ 120 วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ราคาเนาะตัวนี้นะครับแรม 12 ความจุ 512 กิกอยู่ที่ 21,990 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะผมโอเคครับผมรุ่นสุดท้ายในวันนี้เนาะตัวนี้นะครับก็จะเป็น Xiaomi 15 นั่นเองนะผม 15 ธรรมดานะไม่ใช่ตัว Ultra เนาะตัว Ultra นี่คือราคา สุดเลยนะผมโอเคมาถึงเรื่องสเปคกันเนาะตัวนี้นะครับขนาดหน้าจอเนี่ย 6.3 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K นะผมแล้วก็ refresh rate เนี่ยอยู่ที่120 Hz นั่นเองนะผมแล้วก็ IP rating 68 นะครับ Android 15 เนาะครอบด้วย Hyper OS เวอร์ชัน2 CPU เนี่ยก็แน่นอนนะผมเป็น Snapdragon 8 Elite นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 830 ส่วนตัวกล้องเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านนะครับแล้วก็ Telephoto 50 ล้านนะผมระยะซูม Optical อยู่ที่ 2.6x นั่นเองเนาะ Ultra Wide เนี่ยก็ 50 ล้านเช่นเดียวกันนะครับงานวิดีโอก็ 8K 30 4K 60 frame rate ส่วนตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ 32 ล้านนะผมแล้วก็งานวิดีโอก็ 4K 60 frame rate ส่วน SD card ไม่สามารถใส่ได้นะผมรูแจ็คก็ไม่มีนะครับแล้วก็ลำโพงเป็นลำโพงสเตอริโอแล้วนะผมแล้วก็ในเรื่องแบตเตอรี่เนาะตัวนี้นะครับอยู่ที่ 5,240 มิลลิแอมป์นะผมรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ 90 วัตต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องราคานะผมตัวนี้เนี่ยแรม 12 ความจุ 512 กิกอยู่ที่ 20,840 บาทนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็สามารถคลิกที่ตะกร้าทูบได้เลยนะผมเป็นยังไงบ้างครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรพูดผิดเนี่ยผมขออภัยด้วยนะผมหรือว่าแบบมีเสียงรบกวนอะไรเนี่ยขออภัยด้วยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม